แม่กล้วยทอดกล้วยทอดมาเร็วจังวันนี้ลูก แม่กล้วยทอดมาเร็วจังเลยฮะ แม่ดูสิเลขอะไรเนี่ยเลขอะไรอยู่ที่หน้าเนี่ย เลขอะไรเลขอะไรลูก หน้ากล้วยทอดมีเลขด้วย แม่ดูหน่อยอุ้ยมาบอกเลขแม่เลยลูก มาบอกเลขแม่เลย <laughs> บอกเลขแม่เลยลูกนะ อืมเดี๋ยวดูสิแม่ดูสิ เลขอะไรเนี่ยลูกเลขอะไร ลูกโอ้เหรอลูก อืมโอ้ก็น่ารักจังเลยอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ้อนแม่กันใหญ่ เลขอะไรลูกเลขอะไร เลขอะไรคะ อืม เลขอะไรลูกเลขสองเลขสองนะลูก แม่กล้วยทอดบอกเลขแม่ โอ้ล่ะลูกโอ้บอกเลขแม่ไหมโอ้มีเลขไหม ที่หน้าโอ้มีเลขไหมลูกอืม แม่ดูหน่อยอุ้ยน่ารักจังเลย โอริโอ โอริโอไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกแม่ไม่ค่อยเห็น ใช่ไหมลูก อ่ะนอนอ้าซ่าเลยลูก ใครมาลูกใครร้อง ใครมา ใครมา <laughs> พี่เอพี่เอ หลอดวางขาแม่มาเลยนะลูกพี่เอ ไม่เอาลูกแม่กล้วยทอดไม่เอา ไม่กะลูกนะเอาเอาเอา พอใจถ้าพอใจ ถ้าพอใจแต่แม่กล้วยทอดไม่ชอบไปใครมาวุ่นวายใช่ไหม แม่กล้วยทอดไม่ชอบแต่พี่เอชอบแม่กล้วยทอดมากๆเลย พี่เออยากให้อยากมานอนตักแม่กล้วยทอดอือหือ ตอนนี้ชายโอหลับตาพิมพ์เลย ชายโอหลับตาพิมพ์ชายเออยากจะนอนตักแม่กล้วยทอด ใช่ไหมชายเออยากนอนตักแม่กล้วยทอดแต่แม่กล้วยทอดขู่ฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่นั่นลูก แม่กล้วยทอดขู่ใหญ่เลยแม่กล้วยทอดไม่ชอบ แต่เอชอบไปใกล้ๆแม่กล้วยทอดแล้ว ไปอ้อนแม่กล้วยทอดแล้วชายเออ้อนแม่กล้วยทอดใหญ่เลย